จ้า สวัสดีจ้า <laughs> แม่ไพจิตรสิเว้าหนึ่งให้ฟังเด้อค่ะเด้อ สิเว้า สิเว้าความนิทานให้ฟัง อือ ความนิทานของเจ้าของนี่ล่ะ ตั้งแต่เก่าเก่าแต่เป็นสาวพู้นล่ะเนาะ อือ อือ บัดนี้ เป็นสาวส่ำน้อยเนาะ <laughs> เป็นสาวส่ำน้อยนี่ คิดเบิ่งโลดเป็นสาวส่ำน้อยนี่สิเป็นใด คิดเบิ่งเอา หมู่เจ้าว่าแม่นบ่ เออ ผู้สาวส่ำน้อยนี่ โอ๊ย
เนี่ย
ฮะ
ท่าแล้วนี่ได้แล้วอาบน้ำคุณ
<laughs> ไปเลย <laughs> อืม ยามนี้ ยามนี้ล่ะ อือ ยามเดือน เดือนสี่ เดือนสาม เดือนสี่นี่แม่นบ่ ยามเดือนสามเดือนสี่นี่เพิ่นสิเอาบุญเดะแม่นบ่ เอาหมดซุบ้านเดะ อือ ยามบุญนี่ บุญบ้านหนึ่ง บ้านอยู่ใกล้ใกล้นี่เพิ่นเอาทีแรก แต่กี้เนาะ แต่ แต่แม่ไพจิตรเป็นสาว เอาทีแรกนี่สิเป็น อั่น แปดคืนพู้น เพิ่นเอา อือ คักบ่ เอาบุญแปดคืน อือ มีหมอลำสี่คืน มีหนังอีกสี่คืน อือ สับหว่างกันไป สับยางหว่างกันไป ไปเบิดซุคืน <laughs> ไปเบิดซุคืน มีชิงช้าสวรรค์ อือ ชิงช้าสวรรค์ก็มี ไปนี่ก็ไปขี่ชิงช้ากับผู้บ่าว <laughs> กับผู้บ่าวเดะ อือ ขี่ดีดีว่าเวินเวินอยู่สูงสูงแม่นบ่ ชิงช้าเขายั้งไว้เดะบัดนี้ อยู่สูงสูงพู้น โอ๊ย โอ๊ย ตาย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  คือย้านคักแท้น้อบาดนี้ว่าซั้น ย้านเดะ ย้านตก อือ ย้าน ย้านชิงช้าพา อั่น พารูดนะ อือ อือ <laughs> แต่ว่า อือ อือ อั่น ผู้บ่าวก็ว่าย้านเฮ็ดหยัง อือ ย้านตั่วเนาะ อือ อือ ย้านบ่ยากดอก มันบ่เป็นหยัง อือ ก็บ่ปาก อือ บาด บาดนี้ก็ลงแม่นบ่ มันสิเวินลงไปทางก้นเดะ <gasps> บาดมันลงไปทางก้น <gasps> หันใจ เพราะว่ามันวาบโลดเดะ มันลงไปเนาะ มันเวินลงไปสิไปจั่งซี้เดะแม่นบ่ ชิงช้า มันสิอ้อมไปจั่งซี้ล่ะ เขาก็เปิดเพลง โอ๊ย ซุมื้อนี้ยังคิดพ้ออยู่ คิดพ้อเสียงเพลง อือ อั่น ยกมือขึ้นบ๊ายบายของพ่อใหญ่ อั่น เทพพร เพชรอุบล โอ๊ย จั่งแม่นออนซอน อือ จั่งแม่นม่วนหลาย แต่กี้เนาะ คิดฮอดหมู่ อือ คิดฮอดหมดซุแนว <laughs> เว้าเรื่องแต่กี้เนาะ อือ เพิ่นสิเฮ็ดดีดีเดะ อยู่เดินวัด เดินวัดใหญ่ใหญ่ซั้นล่ะ เพิ่นสิเฮ็ด ยามวันบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยดอก คาไปเลี้ยงวัว อือ ได้ไปแต่ยามกลางคืนจั่งซี้ ไปกับหมู่ ไปนี่สิมีเพิ่นก็สิขายบัตรแม่นบ่ บัตรละห้าบาท อือ ได้เงินห้าบาทไป อือ ก็บ่ บ่ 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 บ่ซื้อข้าวดอกย้าน อือ เพิ่นสิว่าคันผู้ใดย่างไปนำคลอง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลองนะ เป็นคลองไป มีแยกมีหยังไป อือ แยกคือเราเฮ็ดทางสามง่าม ทาง อั่น สอง ง่ามจั่งซี้นะ ผู้ใดไปถูกก็ได้ขึ้นสวรรค์ สาวสวรรค์อยู่พู้นเทิงเทิงพู้น เพิ่นสิก็สิปลูกร้านดีดี เสาสี่ต้นปลูกร้านก็เยาะขึ้นไว้ คันผู้ใดขึ้นไปฮอดสาวสวรรค์พู้นก็ไปฟ้อนอยู่พู้นกับสาวสวรรค์อยู่ โอ๊ย สูงส่ำหลักเสาไฟฟ้าแรงสูงพู้นน่ะ เฮ็ดร้านอยู่พู้นน่ะ ก็เฮ็ดคันไดขึ้นไป โอ๊ย บ่กล้าไปแหล้วเนาะ อือ ย้าน คันไผไปบ่ถูกทางก็สิไปตกนรก อือ เพิ่นก็ขุดเป็นหลุมไว้ใหญ่ใหญ่นะ เออ <laughs> ผู้ใดย่างไปบ่ถูกทางก็ตกนรกว่าซั้นเพิ่นว่า แต่กี้เพิ่นเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลีเดะเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้คนไปเที่ยวนั่นล่ะ อือ เฮ็ดไปให้ท่องเที่ยวบุญผะเหวด ให้ไปท่องเที่ยวในหั้น ให้ว่าเสียเงินเข้าไปนะ เพิ่นหาเงินสร้างวัดนะ ก็ไป อั่น มีมวย มีหมอลำ อือ มวยก็อยู่นอก นอกวัดเนาะ มวยเขาเจ้าสิให้ตีอยู่นอกวัดเดะ <laughs> เออ ก็ไปเบิ่งมวยก็ไป อือ เบิ่งมวยก็ไปเดะ ไปเบิ่งมวย เบิ่งมวยก็ดีดีดอกว่า อือ ก็เบิ่งก็บ่โดนดอก อือ ก็หนี อือ ออกมา อือ อั่น ออกมา อือ ไปเบิ่งหมอลำ อือ ไปหมอลำ ไปหมอลำแล้วก็ไปหาเล่นหาย่างนำวัดนั่นล่ะ ย่างอ้อมไปอ้อมมามันมีแนวให้เบิ่งหลายเนาะ อือ แนวให้เบิ่งหลาย อือ ก็มีเงินบาทหนึ่งสองบาทหรือสลึงห้าสิบก็ไปทานนำเพิ่น เออ แต่กี้เงินสลึงหนึ่งนี่ โอ๊ย มีค่าเด้อเนาะ แต่กี้ อือ ซุมื้อนี้ของอาญะอยู่ อือ เอาใส่ อั่น กระปุกไว้เต็มกระปุกเอาโลด กระปุก เอาไปทาน อั่น นำวัดให้เพิ่นไปตักบาตรเงิน เฮ็ดตักบาตรเงินนะ ยามบุญเดือนสี่จั่งซี้ล่ะ ก็เอาไปทานให้เพิ่น อือ บ่ บ่แพงไว้เดะ เอาไปทานให้วัด ให้ฮอดยามบุญมานี่จั่งซี้เพิ่นก็เอาไปถอกออกมา เพิ่นก็สิใส่ไหไว้ ถอกออกมา เอามาให้คนนั่น เอา เอาใส่จานไว้ ใส่จานไว้ ใส่จานไว้ ก็ไปซื้อไปบูชา จานละซาวบาทซาวบาทก็เอาไปใส่บาตร บาตรน้อยน้อย ตักบาตร ตักบาตรเทโว เพิ่นว่า ก็ไปใส่บาตรเทโว ตักบาตรเงินนี่ล่ะ เงินสลึงห้าสิบนี่ล่ะ เงินบาทนี่ล่ะ เงินเหรียญบาทเรานี่ ก็ไปถิ้มแป้งแลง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  อือ บาทเทื่อละสามสิบสี่สิบห้าสิบเนาะ เป็นร้อยก็มี อือ เป็นร้อยก็เยอะก็พอเดะ อือ เอาแล้วแต่วาสนาผู้ใดว่าซั้นเพิ่นว่า วาสนาดีก็ได้หลายว่าซั้น วาสนาบ่ดีก็ได้ให้ฮอดครึ่ง อือ ใส่ฮอดครึ่ง ฮ้วย อือ แบบนี้สิไปใส่บ่น้อ คิดติ อือ ตัดสินใจ อือ ไปไป เราไป เราไปใส่ อั่น ห่าเที่ยเราใส่ไปใส่ไปก็สุดบาทเป็นร้อยนี่เราก็ดีตั่วว่าซั้น เว้ากันเนาะกับหมู่ เว้ากันไป ไปเอาบุญเดะ ก็ไปใส่บาตรบัดนี้ ไปซื้อ ซื้อ ซื้อแต่กี้มันบ่แพงเนาะแต่กี้ ซื้อบาทหนึ่งก็ได้ ซื้อบาทหนึ่งก็ได้ ก็ได้ใส่แล้ว อือ ใส่บาตร เพิ่นก็ใส่จานให้เราก็ไปใส่อันละบาทละบาทละบาท อันละสลึงสลึงบาทละสลึงบาทละห้าสิบหั้นนะ เงินสลึงเงินห้าสิบ เราก็ใส่ไปใส่ไป มันเหลือ โอ๊ย ดีใจว่าซั้นเหลือบาท บาทเป็นร้อยเนาะ ยังเหลืออยู่หั้นนะ อือ จักแม่นดีใจคักว่าซั้น <laughs> ฮอด ฮอดบาทสุดท้ายถอกโจกลงใส่เบิด อือ จักแม่นดีคัก สาธุ อือ อือ ให้ผู้ข้าได้บุญปานนี้ล่ะว่าซั้น <laughs> โอ้ย สมชื่อว่าบ่รู้จักความเนาะแต่กี้เนาะ อือ คนก็คนอั่น คนบ้านนอกนี่ คันผู้บ่อีหลีเติบก็ ก็บ่รู้จักความปานใดเดะ อือ คันบ่ค่อยได้ไป อันนี้ก็ไปดู๋อยู่ไปกับอ้าย เออ ไปดู๋อยู่เดะกับอ้ายกับเอื้อย เอื้อยเรียนพี่น้องกันนี่ล่ะ เลาะนี่ล่ะ แต่กี้คนบ่ไปเที่ยวบ่ไปเรียนคือซุมื้อนี้ดอก ผู้สาวผู้บ่าวอยู่บ้านหมดแม่นบ่แต่กี้ อือ ตั้งแต่อายุส่ำแม่นี่ ส่ำแม่ไพจิตรนี่ อยู่บ้านหมดบ่เคยไปเที่ยวดอกคน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเท่านั้น อือ แต่รุ่นแม่เดะ รุ่นแม่ไพจิตรนี่ บ่อึดบ่อยากผู้บ่าวผู้สาวฮอดยามบุญยามศีลจั่งซี้แตกวึ่นวึ่น เพิ่นก็สิ อั่น เว้าใส่เคียงเนาะ เคียงแต่กี้ก็มีหม้อถ่านไฟ เออ อือ หม้อถ่านไฟเปิด ซื้อน้ำมันใส่ อือ น้ำมันเบนซิน อือ ก็เปิดเคียง ก็คือม่วนดีแท้เดะแต่กี้เนาะ เออ ดีอีหลี อือ เรียนง่ายง่ายแฮ่งไปดีไปเอาบุญ อือ ย่างนำทางนี่เตะขี้ดินไงถ้วนถ้วน โอ๊ย อือ บัดนี้ก็ตีหนึ่งตีสองตีสามจั่งมา เออ ลางเที่ย ลางเที่ยสอดแจ้งปัดไปฟังหมอลำ คันไปได้ไปนั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็สอดแจ้ง อือ ไปเอาบุญไปจั่งซั้น <laughs> ซื้อ อั่น ซื้อบักถั่วดินแหม หมากละสลึงแหม ขาเพี้ย หมากละสลึงขาศอก <laughs> เออ ก็แกะกิน อือ เบิ่งหมอลำ อือ อือ หมอลำลำสามทุ่มเนาะ อือ ก็ท่าเบิ่งอยู่หั้นล่ะ คันอยากนอนก็โงยลงหั้นล่ะ อือ ลงสาดล่ะ คนก็เต็ม บ่อึดบ่อยากเนาะ คนแต่กี้ไปฟังลำนี่ซุมื้อคือกัน ซุมื้อคนก็ไปฟังลำ ซุมใดอยู่บ้านก็ได้ อือ แต่ว่าแม่ไพจิตรบ่ค่อยได้ไปดอก บ่ไปจักเที่ยเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปฟังหมอลำ <laughs> บ่ค่อยได้ไปเอาบุญ คันไปเออ กลางวันไปอยู่ กลางคืนบ่ไปจักเที่ย อือ เพราะว่าบ่มีผู้อยู่เรือน อือ เลยบ่ได้ไปไสเดะเดี๋ยวนี้ อยู่แต่บ้าน อือ ไปยามวันไปอยู่ อือ ไปก็ ไปคือบุญบ้านเมืองพี่เมืองน้องนี่ล่ะ บ้านพี่บ้านน้องใกล้ใกล้กัน จั่งได้ไป คือบ้านเราบ้านใหญ่จั่งซี้ เราก็ไปได้ ย่างไปก็ฮอดเนาะ แต่ว่าซุมื้อบ่มีผู้ย่างดอก ขี่รถเบิด รถหลาย ขี่ปิกอัป ขี่มอเตอร์ไซค์ เออ ขี่รถพ่วง อือ สามล้อนะ รถพ่วง อือ หลายซุมื้อเรือนใดก็มี มีหมดโลด ซุมื้อนี้มันเจริญแต่กว่าแต่กี้เนาะ อือ แต่กี้คนก็บ่เจริญเดะ อือ ซุมื้อนี้เจริญ อือ มันเจริญ เฒ่าปานใดก็ ก็บ่เฒ่าเดะซุมื้อนี้ <laughs> เออ ดีอีหลีเดะ อือ อือ แต่ว่า มัน มัน มันผิดจากซุมื้อนี้คักอยู่ อ้าว มาหยังบุญรอด หือ นั่งลง <laughs> นั่งลง จ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้กันดีของแม่ไพจิตรค่ะ ให้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเว้าเรื่องไปเอาบุญให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พู้นเนาะ อือ ตั้งเป็นสาว อือ คัน คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะเนาะ